สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับนัตตี้และ Crypto Focus นะคะ ข่าวสารวงการคริปโตที่คุณจะพลาดไม่ได้ค่ะ Binance ค่ะ ถูกแฮ็กคริปโตเสียหายไปกว่าร้อยล้านดอลลาร์ ซี อี โอ มั่นใจยันคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ คุณซีซี่นะคะ นายจางเผิงเชาค่ะ ซี อี โอ ของ Exchange ยักษ์ใหญ่อย่าง Binance นะคะ ก็ได้ยืนยันผ่านทาง Twitter ค่ะ ว่ามีเหรียญคริปโตถูกขโมยไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ออกไปจาก Binance Smart Chain ค่ะ การแฮกครั้งนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นอยู่บน Bridge นะคะ ที่เชื่อมต่อบล็อกเชนต่างๆเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งทางด้านโฆษกของ Binance Smart Chain นะคะ เขาก็ได้ออกมาประมาณการว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ จะคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ โดยในจำนวนนี้ค่ะ มีเงินอย่างน้อย เจ็ด ล้านดอลลาร์นะคะ ที่ถูกอายัดไว้แล้ว และทาง Binance เองค่ะ ก็ได้ตัดสินใจระงับ Bridge ของตัว Binance Smart Chain Token Hub เป็นการชั่วคราวค่ะ ทั้งนี้ค่ะ คุณซีซี่ค่ะ ยังออกมาบอกด้วยว่า Binance Smart Chain Ecosystem นะคะ เป็นหนึ่งในระบบที่มีความทันสมัยที่สุด และ Binance เองก็จะชดเชยเงินจำนวนทั้งหมดที่แฮกเกอร์ได้ขโมยไปค่ะ สำหรับใครที่มีบัญชีของ Binance อย่าลืมเข้าไปเช็คด่วนเลยนะคะ และนี่คือ Crypto Focus ค่ะ ข่าวสารวงการคริปโตที่คุณจะพลาดไม่ได้